สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะ น้องกวางนะคะได้ออกมาเกี่ยวหญ้านะคะ ช่วยพ่อควานแม่ควานนะคะ นี่นะคะหญ้าได้ครึ่งรถแล้วนะคะ แม่ควานนะคะ แม่ควานกำลังเดินมานะคะ หญ้าก็เริ่มจะแห้งหมดแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ วันนี้ได้ รถยนต์นะคะ วันนี้ไม่ได้ออกมารถซาเล้งนะคะ ออกมารถยนต์นะคะ เกี่ยวหญ้าไปให้พี่นาตยา พี่วาสนานะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านยามเช้าๆนะคะ แดดตอนเช้าก็ แดดแรงมากเลยนะคะ แม่ควาน สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ หญ้าเริ่มหายากแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ เพราะว่าไม่มีฝนนะคะ แล้วก็แดดแรงนะคะ หมดหรือยังพ่อ พ่อ หมดยังคะ
แล้ว
หมดแล้วใช่ไหม พอหรือยัง
พอแล้วครับ
ไม่พอจะเกี่ยวต่อ
พอเอาเอาทางซ้ายก็ได้จ้า เดี๋ยวเราค่อยให้ นะคะ
สวัสดีครับ ถอยครับ
เออ
ไปซื้ออาหารเม็ดให้ อ่าน้องหมาน้องแมวกันต่อ
คุณแม่สุนะคะ ขอบคุณแม่สุมากๆเลยนะคะ คุณแม่ก็ได้เมตตาน้องหมาน้องแมวนะคะ บ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ นี่ก็ได้ทั้งอาหารนะคะ ให้นาตยาพี่วาสนาไปทานด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่พี่ๆที่รักและเมตตาครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็ได้ถุงมาเล่เลยค่ะ ไว้ให้ไปทานที่บ้านด้วยนะคะ นี่นะคะ
บริษัทจึงขอความร่วมมือทุกท่านกรุณารับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
วันนี้น้องกวางได้อะไรทาน
และเพื่อเป็นการป้องกันสุขภาพของท่าน
<laughs>
สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในสาขา และหากท่านลูกค้าไม่สะดวกในการสวมหน้ากากอนามัยทางเราขออนุญาตให้ท่านนั่งรอด้านนอกได้ ขอให้ท่านลูกค้าล้างมือบ่อยๆด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ แม่สุนะคะ ที่ เมตตาน้องหมาน้องแมวนะคะ ขอบพระคุณจากใจเลยนะคะ แม่สุขาขอบพระคุณแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่รักและเมตตาครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะ คอยช่วยเหลือครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะ แม่แม่ขาขอบคุณจากใจเลยนะคะ ขอให้แม่แม่พี่ๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาพระครูบาประกำปกปักบักรักษาแม่แม่พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนา family นะฮะ อาบน้ำครับแม่ๆครับ ช้างกับน้ำนี่ชอบมากนะฮะ วันนี้มากับพวน ตัวน้อยนะฮะ อาบน้ำชื่นใจเลยครับสองสาว ถอยไปเร็ว ไปหาน้องกวางไปหาน้องกวางเร็ว สายยางตึงสายยางตึง
สายยางยังไม่ตึงพ่อดึงให้อีกอยู่
หันหน้ามาก่อน พี่วาดมานี่พี่วาด พี่วาดถอยมาเร็ว ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมา ถอย
น้อย ไปไปไป เอา
อาบน้ำแล้วก็มาพิงแดดครับ ไปลูกไป โอ้ หวานทวนสมบูรณ์มากครับ น้อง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 ต้นไม้พี่เขาจะตกนะลูก มามาพี่บาทมา ไปลูกไปไปไป ไปเร็ว พี่บาทแน่ ไปลูกไปไป ไปเร็ว <laughs> อาบน้ำบ่หลอนครับ อาบน้ำไม่ทั่วนะฮะ ไป ทางไหนหรอกหื ไงลูก ใหญ่มากครับพี่วาสนา ต้องเดินทุกเช้าทุกเย็นนะฮะบางบางวันตอนเย็นไม่ได้เดินก็ต้องได้เดินตอนเช้านะครับ มานี่ลูกมานี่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  นี่เร็ว ยางรถเอาบ่นี่
ซ้ายขวา
นี่ครับ อาบมาแล้วก็ถูตัวหน่อยครับ ถูตัวหน่อยฮะ ถ้าที่อาบมีที่ถูอย่างนี้นะครับ แบบว่าเขาจะ อ่ามีความสุขมากๆเลยนะฮะ
มายายมา มา อะไรมาแล้ว
นาตยาสวัสดีจ้า เป็นไงหรอมีแห้งบ่หรอก หึ อาบน้ำอาบน้ำแล้วมีแห้งบ่ สวัสดีค่ะโอ้ยเบิ่งพี่วาดถูครับ เป็นแต่มีแห้งครับ โอ้ขอหยังน้อน้องกวางขอหยังลูก อ๋อน้องกวางมีกล้วยมาให้นำมาเร็วพี่วาดเร็วมาเร็วพี่วาดเร็ว
มาเลยยายมาพี่มา
ให้เทละหน่วยเทละหน่วยเทละหน่วยเออเทละหน่วย ปาด วาสนามาแม่ มาท่านนาตยาเด้นะ <laughs> โมมเอาโมมเอา อืมให้ป้อนครับ แสบบอ นาตยาแสบบอ แสบแห้งบอ แสบแห้งบอ แห้ง เอาเอาเอาจะสิหมุนไปทางไหนล่ะบนนี้เอา เอา พอบ่มีลูกพอบ่มีพอบ่มี น้ำนองกวงพุ่น นะครับขอบคุณแม่ๆนะฮะที่มอบคะแนนไว้ให้นะฮะแล้วก็แม่ๆนะครับที่ช่วยเป็นค่า เดินทางนะฮะกลับบุรีรัมย์นะครับก็ อยากจะขอแจ้งแม่ๆนะครับวันที่ห้านี้ยังไม่ได้กลับนะฮะ ขอเลื่อนเป็นวันที่แปดนะครับเลื่อนเป็นวันที่แปดนะฮะ เพราะว่ารถจะว่างวันที่แปดนะฮะ พอดีว่านะฮะช่วงนี้ก็ช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะฮะ ก็จะเลื่อนกลับเป็นวันที่แปดนะครับแม่ๆครับเช้าวันที่แปดนะฮะ